สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการ Fact File ทีมล่าความจริงกับผมอติชาติวงศ์ธิวัฒน์ครับ ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับสถานการณ์ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมายังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดในช่วงเก้าปีของฝ่ายใต้และไม่อาจจะบอกได้เลยครับว่าเหตุร้ายทั้งหมดเป็นผลมาจากการพูดคุยสันติภาพแบบเปิดหน้าแต่ความจริงที่ต้องยอมรับกันก็คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจจะเกี่ยวข้องกับแผนการพูดคุยเจรจาจึงถือเป็นราคาของสันติภาพ
เสียงจริงจากพื้นที่สะท้อนได้จากเหตุรุนแรง ยี่สิบเอ็ด ครั้งใน ห้าสิบสาม วัน สูญเสียเจ้าหน้าที่ ยี่สิบห้า ราย ย่อมชัดเจนว่าการเจรจาไม่มีผลต่อการยุติสถานการณ์ความรุนแรงเลย และการเปิดตัวของแกนนำ บี อาร์ เอ รุ่นอาวุโส ไม่มีผลต่อบรรดากลุ่มติดอาวุธ หรือแนวร่วมหนุ่มสาวในพื้นที่ปัจจุบัน ปรากฏการณ์ที่แทรกซ้อนขึ้นมา คือเวทีพูดคุยเรื่องอนาคตของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีมากขึ้น แต่ไม่มีทางออกว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างไรทว่ามีเสียงพูดว่าเราต้องการเอกราชดังขึ้นและบ่อยครั้งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราจะอยู่ร่วมกันไม่ได้เชียวหรือ ทำอย่างไรเราจะยอมรับตนเองที่ยอมรับความแตกต่างได้เพื่อดับไฟการเมือง สู่การดับไฟใต้ตามวิถีประชาธิปไตย ไม่มีใครคัดค้านการพูดคุยการเจรจาสันติภาพ แต่คำถามคือวิธีการที่ทำอยู่ถูกต้องหรือไม่ ท้าทายเร่งสถานการณ์ให้รุนแรงขึ้น โดยไม่จำเป็นหรือไม่คำอธิบายที่ว่าแม้ไม่มีการเจรจาก็มีเหตุรุนแรงอยู่แล้ว ฟังขึ้นจริงหรือ ราคาสันติภาพจำเป็นต้องแพง โดยแลกด้วยชีวิตข้าราชการและงบประมาณกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท ตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมา
ทางด้านนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศปณิธานวัฒนายากรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับบอกว่ากระบวนการเจรจาในช่วงแรกยังไม่เห็นผลที่เป็นรูปธรรมเพราะว่ายังมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
รัฐรัฐอาจจะเสียเปรียบในตอนต้นก็ได้แต่ว่า ขณะนี้เนี่ย กระบวนการนี้มันไม่เห็นผล
อืม
ในเชิงรูปธรรมชาวบ้านก็หนุนไม่ได้เพราะว่ามันยังมีมันยังมีความรุนแรงต่อเนื่องเลยถูกไหมฮะแล้วคน เก่งๆของเราเนี่ยทั้งตำรวจทหารเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโดนเป็นเป้าชัดเจนเลยว่าเป็นการล็อกเป้าชัดเจนเลยเพราะฉะนั้น
ก็ อืม
น้ำหนักที่จะหนุนเนี่ยมันยิ่งน้อยถูกไหม
ครับ
อันนี้จะทำให้ยิ่งฝ่ายที่มาเจรจากับเราอย่างฮัสซันตอยิบเนี่ยยิ่งลำบาก
ครับ
และทางเราก็ลำบากว่าจะจะเดินหน้าต่อยังไง
อืม
ถูกไหมฮะ แล้วในเก้าคนสิบห้าคนเนี่ยใครเป็นใครใครเป็นหัวหน้ากันแน่
ครับ
นี่ หัวหน้าของสปกกปตก็เรียกไปแล้วบอกว่าดูท่าทางอยากจะเป็นหัวหน้าด้วย
ครับ
ก็เลยลุงตุงนางกันใหญ่
อืม
นะครับผมคิดว่าแต่แน่นอนตอนช่วงนี้เข้าใจได้ว่าการเจรจาเริ่มต้นมันก็เป็นแบบนี้แต่ส่วนใหญ่เราจะเอาไปไว้นอกระบบที่เป็นทางการ
อืม ครับ
พอเป็นทางการแล้วเนี่ยมันมีตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้เยอะ
อืม
ทั้งมาเลเซียทั้งต่างประเทศทั้งทุกคนก็พยายามที่จะผลักดันตัวเอง
ครับ
ตอนนี้กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก็ออกมามากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มกดดันทำให้สมชในบริหารลำบากมากอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับว่า
อืม
ก็ทำมานานหลายปีแล้วก็ ทำในลักษณะที่ไม่มีแรงกดดันเท่านี้
อืม
แต่ตอนนี้เขาตัดสินใจที่จะยกระดับขึ้นมามันก็เลยมีแรงกดดันมากในช่วงที่ยังไม่เป็นทางยังไม่ได้เป็นรูปร่างจริงๆจังๆ
หมายว่าสมสมชก็โดนโดนฝ่ายการเมืองบังคับให้ทำ
เอ่อก็มันเป็นผมคิดว่ามันเป็น นโยบายของฝ่ายการเมืองมาตั้งแต่แรกๆว่า เนื่องจากว่าทหารเองไม่ได้มีอำนาจในการ เข้าไปเจรจาแบบในอดีตในช่วงที่มีคอมมิวนิสต์นะฮะ
ครับ อืม
กฎหมายเก่าๆก็ ยุติไปใช่ไหมครับกรมนก็ก็ก็หมดหมดสภาพไปแบบเก่าแล้วก็กลับมาแบบใหม่เพราะฉะนั้น
ครับ
สำนักงานที่สามารถประสานงานได้จริงๆก็น่าจะเป็นสมชหรือกรมนใหม่
อืม ครับ
นะครับหรือว่าสบตนะครับสามสามส่วนเนี่ยซึ่ง เพิ่นสองส่วนหลังกรมนกับสบตเพิ่งตั้ง
ครับ
นั่นสมชก็รับหน้าที่ที่เริ่มดำเนินการในการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการมาหลายปีแล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มระบุกลุ่มต่างๆได้เพียงแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะยกระดับพอยกระดับขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีความ
ครับ
เป็นเอกภาพในการเดินหน้ามีหัวหน้าทีมมีการจัดระบบทั้งทางฝ่ายเราฝ่ายเขาฝ่ายเขาก็อินุงตุงนางเพราะกลุ่มนี้ก็เพิ่งมา
อืม
เพราะกลุ่มที่พูดคุยกันก่อนหน้านั้นก็ไม่ใช่กลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เองก็จัดระบบไม่ทัน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็พอโดนผลักออกมาอยู่บนเวทีเนี่ยเขาก็ลำบาก
อืม
คือมันก็เสี่ยงเขาด้วยเพราะฉะนั้นแต่ว่าแน่นอนนะครับมันก็เกิดบรรยากาศใหม่ๆ
ครับ อืม
มันทำให้คนมีความหวังแล้วก็ ในการเจรจาแบบนี้เนี่ยคนที่ผลักดันอยู่เบื้องหลังก็อาจจะสามารถต่อรองได้มาเลเซียก็ได้ประโยชน์นะครับคนอยู่เบื้องหลังก็ได้ประโยชน์หลายหลายกลุ่มนะครับแต่มันจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมหรือเปล่ามันต้องดูอีกสักสองเดือนซึ่งเข้าใจว่าทางฝ่ายค้านก็บอกว่าเดือนหน้าก็รู้แล้วว่าถ้าประชุมแบบนี้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกมันก็จะยิ่งยุ่ง
การเจรจาระหว่างรัฐบาลไทยกับ บี อาร์ เอ็น ที่ต้องชะงักไปชั่วขณะ เหตุเพราะคนกลางอย่างมาเลเซียกำลังจะเลือกตั้ง ถึงกระนั้นมาเลเซียแจ้งกลับว่าพร้อมจัดเจรจาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ตามกำหนดเดิม ขณะที่ผู้มีประสบการณ์ด้านการเจรจาความขัดแย้ง พยายามถอดบทเรียนการเจรจาครั้งนี้ว่าจะนำสันติภาพมาสู่ปลายด้ามขวานได้หรือไม่ ผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าพลเอกเอกชัยศรีวิราช ซึ่งมีชื่อไปเจรจากับ บี อาร์ เอ็น แต่ถึงเวลาเจ้าตัวกลับไม่เข้าร่วม โดยให้เหตุผลว่าบอกจะไปเจรจากับ บี อาร์ เอ็น แต่ผู้เจรจาฝ่ายไทยไม่เคยพูดคุยถึงโครงสร้างการเจรจา มันก็ไม่มีประโยชน์
มาล่วงหน้านั้นหนึ่งเดือนว่าเขาจะลงนามกันกับสมชผมจึงพยายามเตือนสมชว่าผมอยู่ในหัวข้อที่แปดที่ก๊อปบ้านเนี่ยของนโยบายสมชซึ่ง รัฐบาลได้อนุมัติให้ ของผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในองค์กรนี้ด้วย แต่ไม่มีการประชุมเลยผมก็ต่อว่าเหมือนกันว่าเฮ้ย จะไปทำอะไรผมรู้ล่วงหน้าว่าเขาจะไปลงนามเฮ้ยเราไม่มีการประชุมกันมันจะเป็นไปได้ยังไงผมถึงว่าเขาถึงได้มีการประชุมหนึ่งครั้ง นะผมก็เลยพูดในที่ประชุมก็พูดแรงๆเหมือนกันว่าไปเยอะเหมือนกันอาจารย์ปิยะคงจะทราบทุกอย่างที่ผมพูดผมเอาแผนการทำ peace process มาให้ดูเลยที่เราศึกษามาทั่วโลกแล้วเนี่ยแล้วก็ศึกษาจากพื้นที่แล้วก็นั่งทำกับคนในพื้นที่เองเนี่ยเอามาให้ดูเลยว่าแผน peace process เป็นไงยาวอย่างเช่นวันนี้ถามว่าฮัสซันตอยิบเนี่ยเป็นหัวหน้าสูงสุดไหมไม่ใช่ ยังมีขึ้นมาอีก นะ เอ่อเช่น ที่ ผมเคยคิดผมจะไปคุยกับสเปงแบซอ ผมจะต้องผ่านใครผ่านใครอะไรต่างๆพวกนี้นะก็จะมีสเปงแบซออยู่ด้วยนะ แล้วก็แต่เราก็รู้รู้ได้คือมีสังเกตได้มีการเชื่อมโยงกันได้ยกตัวอย่างว่าถ้าเบื่อคนนี้เพราะสเปงแบซอเขาคือผู้อำนวยการศูนย์ธรรมวิทยา เพราะฉะนั้นธรรมวิทยาเราก็เอาเชิญมาอยู่ด้วย มาอยู่กับเราด้วยมาคุยมาอะไรก็เราก็จะมีการช่องทางที่สามารถสื่อกันติดต่อได้ตอนนี้ในส่วนของ คนที่ควบคุมปฏิบัติการเมื่อกี้ผมพูดแล้วนะคนหนึ่งที่ ที่เราได้คุยเนี่ยเป็นหัวหน้าของ เป็นหัวหน้าของอุลาม่า ในพื้นที่นราธิวาสนี่แหละก็คือคนที่รับมาจากสภาแล้วก็ลงมาสู่พื้นที่เพื่อบริหารการ ผู้บริหารการเนี่ยข้างล่างเนี่ยผมก็เคยคุยกับ อาร์ เค เค ตัว อาร์ เค เค โอ้โหวิธีการปฏิบัติการเขาเนี่ยทหารชิดซ้ายเลยนะผมในฐานะเป็นทหาร เขามีอยู่ในทุกชุมชนหมู่บ้านไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ คนที่เข้า เพราะฉะนั้นเขาเอ็กซเรย์หมดเลยหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ย คนไม่มีทางกระดิกไปไหนได้ใครผ่านหมู่บ้านผมลงพื้นที่ทุกครั้งเนี่ยเขารู้รู้อยู่แล้วว่าผมลงไป เพราะฉะนั้นเขาจะเก็บผมเมื่อไหร่เนี่ยทำได้ทันที เพราะฉะนั้นเขาจะเก็บใครเขาทำได้ทันทีทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเขาจะทำหรือไม่เท่านั้นเอง
แม้ความเป็นจริงที่น่าเศร้า แต่ก็ต้องยอมรับว่าการสูญเสียข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พร้อมๆกันถึงสองคน คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายอิสราทองทวัฒน์และปลัดฝ่ายป้องกันจังหวัดยะลา นายชวลิตชัยเลิก เนื่องจากถูกคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ที่อำเภอบันนังสตา ขณะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานั้น เป็นการตอบโต้การเปิดเจรจากับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก เพราะเก้าปีเศษที่ไฟใต้คุโชนณดินแดนปลายด้ามขวาน เหตุรุนแรงที่สร้างความสูญเสียให้กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของฝ่ายปกครองมีมาแล้วหลายครั้ง อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากร ในฐานะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่า รัฐบาลไม่มีทางที่จะถอยการเจรจาได้เลย เนื่องจากราคาการถอยนั้นสูงมากและถ้าหากถอยอีกฝ่ายจะบอกว่ารัฐไม่ตั้งใจสร้างสันติภาพ ขบวนการที่ทำอยู่จะกระเทือนทั้งหมด
คือมันจะต้องตั้งคำถามใหม่ว่ากระบวนการนี้จะยืดหยุ่นได้มากกว่านี้ไหม คือถ้าถ้าไม่ทบทวนเนี่ยคงไม่ได้แล้วถูกไหมครับ แต่ว่าจะทบทวนได้มากได้น้อยขนาดไหน อาจารย์มาร์กก็บอกว่าได้น้อยมาก อันนี้จะเป็นปัญหามาก ถ้าถ้าผู้เชี่ยวชาญแบบอาจารย์มาร์กใช้เวลาเกือบทั้ง เข้าใจว่าทั้งชีวิตไหมอาจารย์ ครึ่งชีวิตไหมครับ ในการในการเข้าไปดูกระบวนการพูดคุยอ่ะ คือไม่ใช่ภาคใต้อย่างเดียวนะครับ ถ้าอาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องการพูดคุย แล้วก็มองว่ามันเริ่มต้นอย่างนี้มันยืดหยุ่นได้น้อย อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่เลย นะครับ ว่าแล้วจะปรับยังไงให้มันยืดหยุ่น คือมันต้องมี flexibility นะภาษาอังกฤษถูกไหมครับ ถอยบ้าง ขยับบ้าง ไปข้างหน้าบ้าง โดยที่ว่ากระบวนการทั้งหมดไม่กระทบ เพราะว่าเราต้องมีความมั่นคงว่าเราจะ stay the course เราจะต้องไปข้างหน้า คือ รัฐจะถอยยังไงฮะ ราคาการถอยมันสูงมาก ถอยปุ๊บเขาก็บอกว่าคุณไม่ตั้งใจในการ ในการสร้างสันติ กระบวนการที่อาจารย์ปิยะทำอยู่จะกระเทือนหมดเลย
ด้านผู้อำนวยการสร้างสันติภาพต้นปันรักจังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์มาร์คไทม์ไทย ผู้มีประสบการณ์เจรจารับสันติภาพกับแกนนำผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่สมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรบอกว่า สิ่งเดียวที่กลุ่มรบบอกได้ ก็คือไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่เป็นปัญหาโครงสร้างการเมือง ต้องคุยกับคนที่เสนอให้ได้
ทางรัฐไทยส่วนใหญ่ก็เข้าใจสนใจเรื่องการลดความรุนแรงเป็นหลักไม่ใช่เรื่อง รูปแบบการปกครอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นปัญหาทุกครั้งเวลาคุยตั้งแต่แรกว่าสองอย่างนี้มันเสริมกันยังไง ไม่มีใครที่ชอบความรุนแรงแค่เพราะนิสัยแปลกและชอบความรุนแรง ความรุนแรงมันเพื่อได้บางอย่างก็คือเช่นรูปแบบการปกครองปฏิรูป เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญต้องหาวิธี เสริมสองอย่างนี้ลดความรุนแรงเพื่อคุยเรื่องการปกครองอะไรอย่างนี้ ถ้าเมื่อไหร่ เอาเรื่องประเด็น รูปแบบการปกครองไว้ก่อน ถ้าฝ่ายไทยบอกว่าอย่าเพิ่งพูด ทันทีการพูดคุยจะจะจะไม่ก้าวหน้า ก็จะแกล้งทำให้พูด เพราะนี่นี่ไม่ได้สิ่งที่อยู่ในใจ อันที่สองก็คือเพราะเหตุนี้เองเนี่ยครับ ต้องไม่เอาความ ต้องไม่เอาการพูดคุยเป็นรางวัล สำหรับการลดความรุนแรง จะมีหลายยุคหลายสมัยทางรัฐไทยจะบอกว่า อ๋อ นี่แรงหยุดคุยด้วย ที่จริงมันไม่เกี่ยวกัน คือมันไม่ได้เป็นการคุยไม่ใช่คุยเพราะว่าคุณแสดงให้หน่อยลดความรุนแรงนั้นจะเลิกคุยด้วยไม่ใช่ มันเพราะแรงถึงต้องคุยต้องคุยต่อ ยิ่งแรงต้องยิ่งคุย ไม่ใช่เป็นรางวัลแลกเปลี่ยนกัน เพราะประเด็นจริงๆมันคือประเด็นอื่น ประเด็นเรื่องการปกครองโครงสร้างการปกครอง ทีนี้เวลาเรารู้ว่าคืออันนี้แล้วก็ สิ่งท้าทายทางรัฐไทยก็เลยตามมาทันทีก็คือไม่มีวันที่จะ ลงเอยด้วย เรื่องการปกครองได้ในระยะเวลาสั้น นี่เป็นเรื่องใหญ่ มันต้องมีรูปแบบต่างๆ อย่างที่หลายคนทำกัน ที่ออกไปถามว่าจะเอารูปแบบยังไงดี อันนี้ไม่ใช่ ตกลงได้สั้นๆ เพราะคนคนตัดสินใจจะไม่ใช่คนที่นั่งที่โต๊ะพูดคุย มันเป็นเรื่องประชาชนเรื่องอะไรนี้ ในเมื่อเป็นเรื่องระยะยาวสิ่งที่ทางฝ่ายกระบวนการจะถาม เราเสมอก็คือว่า สถาปนากระบวนการพูดคุยได้ไหม ให้เดินข้ามรัฐบาลและเดินข้าม ข้าราชการที่อยู่ในตำแหน่งใหญ่ สิ่งเดียวที่กลุ่มรบบอกได้ก็คือไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ พอถามว่าอย่างนั้น ลองไปร่างเสนอมา บางทีลองเป็นเดือนก็ร่างอะไรไม่ออก เพราะว่าแนวของเขาไม่ใช่แนวคิดโครงสร้าง ก็ไปหานักวิชาการของขบวนการช่วยก็ได้ แต่กลุ่มนั้นไม่ใช่กลุ่ม ที่เริ่มคุย แต่ก็ไม่ปฏิเสธนะครับ ก็คือคุยอีกแบบ ไม่ใช่มาแทนที่การคุย เพราะว่าจริงๆทั้งหมดนี่มันเรื่องโครงสร้างการเมือง ต้องเอาคนที่สามารถเสนอได้ ไม่ใช่คนที่แค่บอกไม่ชอบสิ่งที่เป็นอยู่ แต่ก็ไม่ได้ตัดเขาออก แต่ไม่ควรมาแทนนะ